เอามาดูข่าวกันต่อไปนะโอ้โหเนี่ยท่าน อ่านข่าวยังไม่ทันหมดเลยนะแวะไปเรื่อยไม่เป็นไรนะก็อธิบายไป เครียดกลัวติดเชื้อนะเปิดโพลคนกรุง 79% เห็นด้วยฉีดวัคซีนชี้ส่วนใหญ่เครียดกลัวติดเชื้อนั่นนี่นะจากแนวหน้า แนวหน้า วิกฤต กังวลปัญหา เสียงจากโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์นี่เป็นวิกฤตการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในระบบสาธารณสุขของไทยนั่นก็จริงนะ ก็อย่างที่อาจารย์วิเคราะห์ไปให้ฟังนั่นแหละทุกท่านก็เจอสถานการณ์เหมือนกันเลย เป็นประวัติการณ์เลยนะ เป็นประวัติการณ์เลย นะ นี่ไม่เคย พบในประเทศไทยมาก่อนเลยในโลกด้วยนะไม่ใช่แต่ประเทศไทยหรอก แนวหน้า ลดเชื้อโควิดลงปอด นะสมุนไพรเครื่องครัวไทยต้มสูดดมสู้โควิดดูแลตัวเองเมื่อติดเชื้อระหว่างนอนรอเตียงอ้าวดีนะเนี่ยใช้สมุนไพรไทย ใช้เลยทั้งฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นนี่คลุมเลยนะทำเหมือนเราอธิบายเลยดีนะเอามาต้มนะนี่นะสมุนไพรไทยนี่แหละเครื่องต้มยำทั้งหลายนะใส่เครื่องต้มยำมีฤทธิ์ร้อนแล้วก็ใส่ฤทธิ์เย็นเข้าไปด้วยถ้าให้สมบูรณ์นะ ทั้งฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นใส่เข้าไปเลยดมเลยนะ ต้มเสร็จก็นี่แหละนะต้มเข้าไปเลยต้มให้เดือดแล้วก็ยกออกมาแล้วก็เอาผ้าคลุมดมมาเลย นะ โลกออนไลน์เพจเฟซบุ๊กคลินิกแพทย์แผนไทยคุณพระช่วยเวชปฏิบัติของหมอแผนไทยอาจารย์แพทย์แผนไทย คมสันทินกรณอยุธยา สุม แชร์วิธีดูแลตัวเองเบื้องต้นเมื่อติดเชื้อโควิด -19 คือวิธีสุมยาหรือโปงยา ให้ทำเช้าเย็นระหว่างรอเตียงจะช่วยต้านเชื้อไวรัสไม่ให้ลงปอดเหมือนกันนะ โดยการสุมยานั้น ใช้ไอความร้อนชื้น ในการนำยากลไกนั้นใช้ไอร้อนนำยาเข้าในผ่านโพรงจมูกผ่านเข้าช่องคอไปช่องอกจนถึงท้องเพื่อ ผลักเสมหังหรือเสลดเสียให้ออกจากระบบทางเดินหายใจทั้งหมดทำให้หายใจคล่องขึ้นสะดวกขึ้น ดีที่สุดในยามหาลงเมืองแบบนี้เพราะช่องคอช่องอกเป็นที่อาศัยแรกของเชื้อหาหวัดนะถ้าเต็มไปด้วยของเสียจะเป็นที่โปรดของเชื้อ นะซึ่งเวชวิธีสุมนั้นจะทำให้ตัวยาที่มีน้ำมันหอมระเหยซึ่งออกมาได้ต้องอาศัยความร้อนช่วยนะนี่ เอาเลยนี่นะเอาเครื่อง ต้มยำทั้งหลายนั่นแหละนะเครื่องต้มยำทั้งหลายเนี่ยใส่พิมเสนด้วยก็ดีมันเย็นนะฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นนะใส่ไปด้วยกันเถอะนะ ไม่มีพิมเสนก็สมุนไพร นะสมุนไพรฤทธิ์ร้อนแล้วก็ฤทธิ์เย็นนะมีอะไรใส่เข้าไปเถอะนะ ใส่ทั้งร้อนทั้งเย็นแล้วมันจะสมดุลดีมีใบเตยใส่ไปด้วยก็ได้ ย่านางใบเตยอ่อมแซบ ใบข้าวอะไรเงี้ยใส่ไปด้วยนะอาจารย์แถมให้นะ นี่แหละสูดดมไปเลยเท่าที่รู้สึกสบายเป็นประโยชน์นะ เอาดีดีดีนี่เริ่มรู้กันแล้วดีมากนะแนวหน้า ราชกิจจาประกาศห้ามเสนอข่าวเฟกนิวบิดเบือนข้อมูลทำให้ประชาชนหวาดกลัวนะอ้าวก็ดีนะตรวจสอบอะไรที่ทำให้หวาดกลัวแล้วไม่ จริงนะไม่ได้บอกทางแก้ไม่ได้บอกสถานการณ์จริงไม่ได้บอกทางแก้ไว้นี่มันก็จะ กลัวกันนะบอกความจริงบอกทางแก้ไว้ชีวิตก็จะลดความกลัวกังวลหวั่นไหวไป RYT9 ผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมทั่วโลกมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น3เท่าในปี 2593 อันนี้ก็ข่าวเห็นไหมโรคอื่นๆก็มาด้วย ไทยรัฐออนไลน์ชาวบ้านโวยอาหารพุ่งแน่นอนนั่นเห็นไหมล่ะคนซื้อกินเป็นส่วนใหญ่ไม่ได้ผลิตเป็นส่วนใหญ่หรอก นะ อันนี้ช่อง7นะช่อง7บอกอะไรนะ ปรับที่นาเป็นแปลงปลูกพืชผักสวนครัวอินทรีย์ส่งขายบนห้างเอาเลยนะดี เดลินิวส์คนรุ่นใหม่ศรีสะเกษแห่ทำโคกหนองนาโมเดลลั่นไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดของสังคมไทยถูกต้องแล้วนะถูกต้องแล้ว ไทยรัฐออนไลน์ กลุ่มจิตอาสา Food for Fighters นะผู้ป่วย อิ่มเกษตรกรได้ตังค์อ้าวดีช่วยกันผลิตอาหารเลยอันนี้เป็นผลิตอาหาร ในยามวิกฤตโควิด -19 ที่ระบาดรุนแรงจะมีอะไรสุขใจไปกว่าการให้แบบไม่หวังสิ่งตอบแทนดีมากถูกต้อง ให้เราคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ได้ แล้วได้ช่วยเหลือเกษตรกรไปในตัวโดยเฉพาะในยามร้านรวงโรงแรมรีสอร์ทตลาดนัดตลาดสดที่เกษตรกรเคยนำผลผลิตไปขายต้องถูกสั่งปิดนะกลุ่มจิตอาสา Food for Fighters นะจึงถือกำเนิดขึ้นนะ เขาก็กำเนิดขึ้นเอาดีนะ เขาจึงคงจะได้รวมกลุ่มกันนะช่วยเหลือเกษตรกรด้วยเกื้อกูลคนอื่นด้วยนั่นแหละนะเกื้อกูลกันนะช่วยเกษตรกรด้วยช่วยคนอื่นด้วยก็เป็นเรื่องที่ดีเกื้อกูลกัน นี่เป็นทางรอดของเรานะวิกฤตมา ทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยเราด้วยนะทั้งประเทศไทยทั้งทั่วโลกมาแล้ววิกฤตหนักมาแล้วร่วมด้วยช่วยกัน ทางรอดเรามีพุทธศาสตร์อยู่แล้วนะเรียนรู้ให้ถูกต้องแล้วก็ทำให้ดีให้ถูกต้อง <coughs> นะ มาดู เฟซบุ๊ก หมอเขียวแฟนคลับ